ปอโดนแล้วทุกคนปอบักใหญ่บักใหญ่เฮ้ยเจอปลาลาดปลาลาดปลาลาดเฮ้ยโง่โดนแล้วทุกคนโดนแล้วโดนแล้วเจอปลาลาดนี่โอ้สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพรนอนนามื้อนี้ก็บ่าวพรสิพาทุกคนไปใส่เบ็ดคือเก่าเนาะใส่เบ็ดเราห้วยไปกับหมู่สองคนน้ำห้วยมะเนาะไปทุกคนติดตามรับชมมันกันกำลังหาไส้เดือนตอนนี้ก็กำลังหาไส้เดือนหรือว่าขี้กระดักอยู่ห้วยเนาะเส้นสมไส้มันกำลังค้นหาดักแอนด์นี่ก็จะเป็นเบสของเฮาเนาะยังบ่ได้ใส่จากหลังเนาะเห็นหรือเปล่าสกิได้ตัวนึงเบ้อขึ้นหาเลาะแถวๆกันเป็นไงได้ไปทุกคนตอนนี้เฮากำลังใส่อะตอนนี้ <laughs> เลยพอได้
เออ
เฮ้ยตีจนยางกันนี่เฉย
อ๋อขอไปก็ได้บ่ยากแล้วผมลงไป
เอาไหลลงเลยบ่โอเคเอาทุกคนใส่ได้หลายหลังแล้วนี่เป็นไม้เด็ดอีกแล้วเนี่ยที่ใจชุบใส่ไปได้เนี่ยจัดไปหนึ่งหลังแต่ยังไม่ได้ปาดนะ
ใส่แนวนี้แล้วบ่ได้ใส่นั่นได้
ฮะ
ใส่แนวนี้ได้
ใช่แบบนี้บ่บ่เปิงบ่เฮ้ย
เนี่ยเอาดูนะ
ใส่เบ็ดโหซักนี่เองนี่ไปหลังต่อไปใส่นี่บ่เฮ้ย
อืม
นี่บ่
อืมอย่าไปอย่าไปเลิกตัว
พี่น้องไปหลังต่อไปแต่น้ำเวิร์นคักเทปนี้เฮ้ยใช่ไหมจากแน่ๆเลยนะนี่เป็นขัวขัวความหวยขัวขัวไม้ไผ่ขัวเก่าแล้วพูดไปได้หรือบ่นี่นะเขา
ไป
เดินทางฮะ
ไป
เขาตายอยู่บ่เออเก่าเลยปฏิญาณเนาะโอ้น้ำเวิร์นคักเลยบอกขี้ควายอยู่นี่คักได้นี่นี่
ไป
บนไหนคักๆก็ใส่ที่ๆเอา
บ่
ชักได้อยู่บ่
อืม
ตะปักปักแคบมาเลย ที่การใส่เบ็ดก็ใส่แบบนี้นี่หูปักลงหลุม ใส่ทางหูเบ็ด โอ้ทุกคน ปลาบ่อเลยนี่บักใหญ่เลยนี่โอ้ หากันเลาะพี่แหละ กลางห้วยเลยนี่ ใส่ เชียเลยเนาะเบ็ดกันยังสี่หันหลัง ฮะ ความพลาดอันบ่ มันหกตีเฮ้ย ไปทุกคน เอาทุกคน ตอนนี้ก็ใส่ แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ มีแต่รอลุ้น ไปทำกันว่าตอนยามเอามันสิหมานบ่ อืมมันจะขึ้นแล้วแบบนี้ขึ้นยาง ขึ้นยางแล้วก็จะค่อยเลาะเลาะลงมา ค่อยเลาะลงมาตามน้ำเลย โอเคทุกคนไป เอ็ดมัน โอเค สิได้มานั่งท่านอนท่า จังหน่อยจะสิได้ลงไปยาม ท่าก่อน อ่าทำ ค่อยลงไปยาม อยู่ที่เจ้า เป็นเหตุและ การไปขึ้นมานั่ง ไปทุกคน ได้เวลายามแล้ว
อะไรกันมา
รอบแรกนี่สิหมานบ่หรือบ่หมานติดตามมาชมมากันทุกคนไป
โอ้ย
โอ้
มันมัน
เอาเร็วเอาเร็วเร็ว
ปลาดปลาด
มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว <laughs> แต้มแรกแต้มแรกทุกคน ปลาละตรงง่ายเลยเนี่ย โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฮะ
เฮ้ย ยกโชว์ด้วยจากบ้านนี้ โอ้สุดยอดเลยตกง่ายเลยทุกคนปลาลาด ของแซ่บเลยนะ โอ้ ไป จัดไปเลยหนึ่งแต้มทุกคนจัดไปเลยหนึ่งแต้ม โอเคทุกคนไป หลังต่อไป มาทุกคน ลุ้นมาดูกัน หลังที่สามที่สี่แล้วนะ หมดท้ายให้เพราะว่ามันบุทึกนะ อ่ะลุ้นนำกันหลังนี้เป็นยังไง โอ้คือเก่าเหยื่อยังคือเก่าทุกคนเอ้ยไป หับชมติดตามไปนำกัน หลังต่อไป โอ้โลนเฮ้ยใช่ด้วย อยากกินมันวะ
ยาม พยายามช้าไปพระเจ้า
เออ
มันดู
ไปทุกคนหลังต่อไปเลย คน ตอนนี้ฮะกลับมาฮอดใต้โคหรือใต้สะพานไม้ไผ่นี่แล้วนะ ก็ใกล้สิครึ่งทางแล้ว ป่าก็ยังบ่ได้อยู่นะ มีแต่ลางลางแล้วก็มีแต่ลอนนี่ ไปทุกคนติดตามรับชมไปกัน เฮาก็ได้ยามมา ลายแล้วนะใกล้สิเบิดแล้ว มาลุ้นติดตามรับชมกันนี่ ลายในสิมานบ่เนี่ย โง่โดนแล้วทุกคน โดนแล้วโดนแล้วเจอประหลาดนี่ โอ้ เสียที่บ่ใหญ่เว้ย โอเคอยู่ฉันนี่นี่เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเว้ย โอ้ เจอประหลาดแล้วทุกคน เบ้อเอาเข้าคลองกัน ไป ก่อน ฮะ คลองเว้ยงงงงงเว้ย ลุ้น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 ทุกคน โดนมั้นี่ เห็นเว้ย โอ้หลุดเลยหลุดแล้วทุกคน เวทจุดโก้ไม้มาเลยนะ ไปติดตามรับชมกันทุกคน หลังไหม ไปทุกคน ลุ้นลุ้นกันทุกคน สองคนเนี่ยขี่กระตุกนี่นี่ พากันลอยน้ำนี่นะ ไป
จะใช้ไว้อยู่นี่
อยู่นี่ไหม ติดตามเอาส้มไปแล้วกันทุกคน ว่าคันนี้มันสิมานบ่หลังนี้นะ เป็นอะไร โอ้ ร้อนนะ จะเดินกระเบิดแบบนี้ เอ้าได้เก็บก่อนได้เก็บกู้ก่อน นี่เฮาก็มา ยามลางนี้ละ เบิ่ง ลุ้นเหมือนกันทุกคนสิมานบ่นี่ หลังนี้คือจะสีตึงๆเลยทุกคน เลย โดนแล้วทุกคน โอ้โดนแล้วโอ้ พี่ โอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเจอปลาลาดอีกแล้วทุกคน โอ้ เจอปลาลาดอีกแล้ว ขึ้นเอาอยู่แคมทุกคนไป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  นี่ข้าไม้แล้วนี่ข้าไม้แล้วขึ้นมาได้เลย ข้าไม้แล้ว ขึ้นเอาอยู่แต่พังทุกคนไปไปไป โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วทุกคน เจอปลาลาดนี่นี่ โอ้ มันมันมัน โอเคทุกคนเข้าของกัน อยู่ตามห้วยแล้วมันมีหน่อไม้เลยหาหักหน่อไม้แดงมาต้มก่อน หาหน่อไม้มาต้มก่อน ทำไม ช่วงนี้ยามนี้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนเลยมันจะหลายนะ หน่อไม้แดงนี่เลย ตก ขึ้นเอาแม่อยู่ถึงพุ่นนะ อ๋อเป็น
ได้ได้ให้เจอได้
มีแต่ดวงใหญ่ๆเลย ไปโอเคทุกคน อันนี้ก็เป็นหลังสุดท้ายนะ เป็นหลังสุดท้ายเด้ออันนี้เด้อ เราก็ได้เอาน้ำไม้มาเมื่อกี้นี่นี่ อันนี้ก็เป็นหลังสุดท้ายเราสิ ยกอันนี้ก็สีแดง เมื่อแล้วบัดนี้นะ นะติดตามรับชมกันทุกคนลุ้นไปกันว่าสิมานบ่ เลยทุกคน เร็ว ปอ โดนแล้วทุกคนปอบักใหญ่บักใหญ่เฮ้ยเจอปลาลาดปลาลาดปลาลาดเฮ้ย
นี่
ปลา ทางตากันด้วยด้วยเนี่ย
นี่นี่
ใช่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 
นี่นี่
โอ้ มันบุเข้าได้นี่
อืม
บุเข้าเฮ้ย <laughs> เลยใช่ตีงเถอะ ย่อย่อไปเลยไปเลยวะ
หลุดดิ
ฮะบุรุษนะ
หลุดดิ
ย่อไปเลยย่อไปเลย เอ๊ะ ป้าปลาตัวใหญ่นึงทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ยามแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็สิมาปลดปลาลาดที่โตได้สุดท้ายนี่แหละ ตัวใหญ่ได้ตัวนี้นะเบิ่งดู
นี่
อ๋อตัวมันใหญ่เลยนี่
สองนิ้ว
อืม ช้ำสองนิ้วนะ ตัวนี้ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนอืมปลาดุกนี่ไม่ถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง มีแต่ ขึ้นไปแล้วก็เลาะหื้อลงมาเลยทุกคน เป็นรอบสุดท้ายแล้วบัดนี้นะ ไป ตอนนี้เราก็ได้ย่างมา ทายามเบ็ดรอบสุดท้ายนะ ในขี้โคนี้แหละนี่ ใต้โคนี่ความไป ก็เสียวๆอยู่ได้ มันเป็นโคเก่านะอันนี้แหละบนเฮาใส่เบ็ดกันอยู่บนนี้อยู่ลุมนี้ ไป ค่อยละเสียวอยู่ได้นี่ เป็นขัวไม้ไผ่นะมันหลายปีเลย ขัวหรือว่าเป็นสะพานไม้ไผ่ฮะ ก็ เสียวๆเป็นตาย้านอยู่ได้ หมอยางก่อนแล้วหมูนะ บ่ยานเด้บ่ได้ยานกะกะกะอยู่นี่ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็เฮาก็สิได้ลงมายามแล้ว ก็จะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว เพราะว่ามันค่ำเลยนะประมาณห้าหกโมงหกโมงแล้วตอนนี้นะ ก็ตำโปกปุ้งๆแล้ว สิได้ ยามรอบสุดท้ายได้หรือบ่ได้ก็สิได้เมื่อแล้วบัดนี้นะมันค่ำแล้วไปทุกคนติดตามรับชมกัน ว่ารอบสุดท้ายเฮาสิหมานบ่ ไปทุกคน เฮ้ย คือคือได้ตีนะ
อ่าเห็นแล้ว
อะไรค่าค่ามือเลย อ่ะทุกคนลุ้นไปกัน สิหมานไปตัวนี้ เดี๋ยวถือเลยทุกคนถือแล้วถือแล้วมาแล้ว ปลาน้อยปลาน้อย อืมปลาขาวน้อยทุกคน เก็บแต้มไปอีกแล้ว โอ้ เก็บแต้มไปอีกแล้วนี่ โอเคทุกคนเอาปลาเข้าข้องก่อน จนมืดนะจนค่ำจนมืดเลยนะยังบ่แล้วเลยนะ บ่ถือนี่กะ คลองอย่าง บ่ถือเลยทุกคนเออมันค่ำแล้ว ตะเวนตกดินมาแล้ว จนมืดมาเลยเห็นนะ ไป กูเบ็ดน้ำกัน กับบ่ถือนะ ค่ำมาอะไรกับบ่ถือ ฮะ บ่ถือ ไป ตอนนี้ก็ฮือ ฮือหรือว่าเก็บกู้กำลังจะแล้วนะยังสองชามด่าง นะ ติดตามรับชมกันกัน จนค่ำจนมืดนะ ด่างนี้สิมานบ่เนี่ยค่ำปานนี้ก็มานแน่ฮึ คอมเฮ้ย บ่ถือโอ้ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็เฮา ยามเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วไปนะเก็บกู้เรียบร้อยแล้วมีแต่ สิได้กลับบ้านแล้ว มันผลงานว่าได้ปลาน้อยหลายๆกะมีแต่ เมื่อเบิ่งอยู่เฮิรนนะทุกคน ตอนนี้มันมืดแล้วมันบ่เห็นแล้วไปทุกคนตอนนี้ก็ ย่างมืดแล้ว ฮะทุกคน ตอนนี้ก็มาฮอดเฮิรนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มาเบิ่งผลงานกันหมานเติบอยู่ได้ อ่ะ โอเคทุกคน คลิปนี้ก็สิได้ฝากไว้เท่านี้คลิปหน้าคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสบายดี